สวัสดีครับมื้อนี้ พามา หาปลาครับมื้อนี้ นี่ครับมาเจอกับ พ่อทองอินครับมื้อนี้ ทองอินว่าสิพาหาปลาครับอาจจะเป็นน้องนี่ครับเพราะว่าเราสิเป่ง เดี๋ยวถามพ่อเพิ่นก่อน เป่งยังไงพ่อนี่
ฮะ
เป่งน้องใดครับนี่
เพียงสองหนองควบนี่ล่ะ
สองน้องควบเลยบ่ครับ
เดี๋ยวสิเฮ็ดกัน
<laughs> เป่งสองน้องเลยคุณครับพี่สั้นน้องสดอยู่เที่ยงเถียงคุณครับ แล้วมากับน้องมอสครับนี่
แผนกติดตาม
<laughs> แผนกติดตาม นี่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งหาปลาครับมื้อนี้ เตรียมของออกมา ม่วนๆเลยครับมื้อนี้บรรยากาศ ไอ้มอสว่าไหมให้ต่อยพอแล้วเร็ว แล้วเราสิเอาน้ำใส่พ่อที่นี่ไว้แต่หดผักหดหญ้า น้ำอยู่ไสบ่ที่นี่พ่อมันไหลมาใหม่บ่ครับ
วายเข้าเดียวเข้าเดียวละเต็ม
มันออกบ่อบ่ครับ
คุณไหลลงมาตาพุ่นแล้วใส่ เพื่อนมันลงบากขึ้นเลยล่ะสายผู้วะ
นี่บ่ครับทางมันสิไหลลงมาคือเก่า
กู
โอ
แม่น้ ใส่เพื่อนมันลงบาก
โห
โอ้
นี่คือไหลเขาว่าประจำนี่
มีถุงพลาสติกอยู่ใส่พื้นอยู่แล้ว
โอ้ สุดยอด นี่นะครับสวนเงาะสวนผักหวานมื้อนี้สิมากินปลาเด้บ่ที่นี่บ่กินผักเด้ครับมื้อนี้ <laughs>
เรื่องเห็ด เอ็ม
โอ้ส่ำนี้ก็ไหลจวกเลยตัวนี้ครับนี่
ทำ กิน ไปละ
หาแนวมาตรงไหมพี่ท่าน หาแนวมาตรงนะครับ
ว่าได้ว่างในตรงหรอกละ
โอ้ยตรงโลดพ่อผมว่าเห็น ไปเลยเด้อนี่
ตอนนี้ไปก่อน
โอ
กระทบกันตัว้เนาะละส่วนก็ได้
ครับ
นำแม่นวะ สั่งมัน
โอ้บ่ต้องใส่เครื่องสูบยากเลยตัวครับนี่
โอ้ยรถไปแสนได้ละไม่ได้
ป๊าดไหลบวบวบเลยครับ
ไหนที่นี่ปล่อยนะครับเนี่ย
รอเบิ่งปลาครับอาทิตย์นี้
เออ
เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องมัน สิไหลมาก่อนครับน้ำไหลมาทางดินบ่ครับ
ว่าได้ไปเบิ่งฟังพุ่นละ ก้มไป เราเฮ็ดจังซี่มาแต่โดนแล้วหลายปีแล้วมันก็สิสบาย
สะดวกสบายครับเพราะว่า
ทำเลย
นี่ครับหม่องน้ำมันสิไหลมาครับทางนี้ไหลมาจากเขื่อนครับ รอเบิ่งครับสิได้ปลาหลายบ่
บ่ได้เมื่อยก็ได้เด้อ
นี่ครับพอปล่อยลงอันคลองนี่เพิ่นไปเฮ็ดแบ่งเป็นสองคลองครับ เดี๋ยวครับให้มาเบิ่งหม่องเขื่อนเพิ่นกั้นไว้ นี่นะครับดีจั่งซี้นะครับได้เปรียบถ้าบ้านให้ติดคลองติดห้วย บริหารน้ำได้ก็สบายครับเฮ็ดเกษตร ขาดบ่ได้ก็คือน้ำนี่แหละครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ เฮ็ดเป็นฝายกันน้ำไว้ ให้น้ำไหลเข้า นี่ครับมันก็สิไหลเข้าสระพ่อคือเก่า นี่ครับ อันนี้เป็นคลองธรรมชาติ สุดยอดมากครับ อากาศดีมาก แต่ว่าปลานี่รอเบิ่งครับสิมีปลาบ่ อุ๊ย สุดยอดเลย มีคลองน้ำ โอ้ เยี่ยมมากเลย ไหลมาตลอดเลย
น้ำแห้งมันไม่ใช่น้ำไหลแห้ง
นี่ครับน้ำเป่งพอเป่งออกมา โอ้ย บ่อึดน้ำอีหลีคือพ่อเราว่าเลย ครับเจอพี่สั้นอีกแล้วครับผม
พี่ท่านก็สิไปหาหน่อไม้ครับพี่ท่านพ่อหน่อไม้มากินข้าวหน่อไม้
<laughs> เห็ดพี่เห็ด โอ้หน่อไม้บงเพิ่นพี่บักหลายเลย ต้มไหมพี่
มีหัว
บอก
ขึ้นอยู่เนาะ
น้องฮวกครับนี่แหละต้นฮวกมันจะเป็นจังซี่แหละครับ เป็นคือมันหน่อไม้ลวก นี่ครับสุดยอดเลยเลยน้องฮวกครับ
น้องหัว
แซ่บบ่มีเทียบ
เฮ็ดหน่อไม้อัด
แม่น เจ้านิยมเฮ็ดหน่อไม้กับหน่อไม้ปิดหน่อไม้อัดกันนี่นะครับที่ผมไปหามา สุดยอด
มันตกน้ำมันเดินขึ้นมาป่าธรรมชาติ
กันไว้โดนมาได้แล้วพ่อเป็นตามีป่าบ่พ่อกันไว้โดนเนาะ
มี ต้องมี
ต้องมีแม่นบ่ครับ
ป่ามันออกเขาป่าหลายเด้
บ่มีจั่งใดแล่นอยู่พู้น
ว่าหันน้ำเดือดเก้าหนึ่งสีมากคือรถเพียงพวกเขาพอดจากที่
บ่ โอ้เขาแต่เป่งนี่โดนเป็นไดเด้อพ่อนี่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งชั่วโมง
บ่ครับ
หนึ่งชั่วโมงมันก็บก
ชั่วโมงหนึ่งก็สิบกบดบ่ครับ
บ่อยู่ได้อบ่อยู่ละมันลงแห้งเสือกนี่สิไล่ใส่กันได้นี่ เพราะท่านได้โดนลงบักเบามันละ
ไหลเร็วอีหลีครับ
แม่นทหารสอบไปนั่งอยู่นั่น แม่นบ่น้อง ลูกน้องทหารเกิด
สุดยอด คักกะทอพญานาคอีกครับ
ลูกโต น้องหันวะ
โอ้แต่เล่นอีหลีพุ่น อย่าให้น้ำยู่พี่ ถ้าน้ำยู่มันสิบ่ไหล เบิ่งหน่อไม้ครับมีแต่หน่อไม้ใหญ่ๆหน่อฮวกพ่อเพิ่นก็ปลูกไว้ อันนี้หน่อไม้บงป่าครับบงใหญ่
คิดว่าอยู่ครับ
ขึ้นมา โอ้ยังครับผมถือเบิ่งบงใหญ่
อาแต่เบิ่งถึงต้นไม้
ลมเล่นตมแล้ว โอ้ใหญ่อีหลีหน่อไม้บงใหญ่ครับ
เมื่อกี้ว่าตัดเด้อ
โอ้ยเป็นหยาครับไหลเรื่อยเลย นี่ครับน้ำก็ไหลออกมานี่ลงท่อนี่
เพราะว่ามัน ไม่ได้ตัด
โอ้ข้ามไปได้ตัวนี้ นี่เป็นสะพาน โอเคครับเดี๋ยวรอเบิ่งครับผม สุดยอดเลยบรรยากาศอยู่นี่ เยี่ยมมาก นี่นะครับขนาดพ่อใส่ลอบทิ่มไว้เกินรอบยนบ่พอนี่
เออ เออ รอบ
ได้บักหอยกับปลาขี้เดือด
เออ
ปลาขี้เดือดตัวนึงครับเนี่ย
แม่นไปที่เด็ด หอยเชอรี่แล้วล่ะ
ส่วนมากเป่งแต่ละเทียมได้ปลาอย่างหลายกว่าผมว่า
ได้ปลาเดิดซุ่มกุ้งซุ่มเนี่ยล่ะซุ่มปลาดุกก็ได้
บ่ครับ โอ้ยข่อยก็ได้เด้พี่นี่
เออลูกปลาคอเฮาพอได้กินอยู่
เอาแนวมาใส่ปลาแน่มัด
ละโอ้ยเนาะ
<laughs> ก็คือลักงอแล้วเอาไม้ลาย
อืม
มาชิมใส่บรรยากาศถาป่าบก
อืม มาเอามาโลดเออทิมเพื่อ
มันตันทางน้ำเลยโอเคนั่น
เออ ไหลอยู่ดอกละอีกบ่โดนดอกเฮาก็ถือว่าสิบ่ได้ ท่านคำดอกจักหน่อยเฮาก็นั่น
ครับ โอ้พอได้พื้นที่ดีดีครับสุดยอดมากเลย เยี่ยมมากเลย
โอ้ยบ่ได้เอารอบอยู่
แต่ว่าแบ่งครึ่งกัน ครับ
มันตันน้ำพี่มันตันน้ำ
พญา
เอารอบบ่สี่เส้นมาพอดีอยู่
แต่ปลาคอใหญ่มันสิลงหมดแล้วผมว่าอยู่นี่
บ่ได้ลงเดี๋ยวล่ะ น้ำซุ่มนี้มันเป็นน้ำขวบปีเท่าล่ะ
<laughs> บ่ครับ
ขวบปีปลาสิบ่หนีได้นอกจากมันสิบ่ขวบปีเด้อ
หันดับเป่งนี่เป็นปีแล้วบ่ครับนี่
เว้ย
กะ
ประมาณเดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เดือน
บ่ <laughs> เดือนละเที่ยวบ่เป่งอยู่นี่
เออเดือนละเทื่อเออ
ห่วย
เดี๋ยวนี้ก็สิอาศัยสาวกุ้งนำนี่ไป
บ่ครับ โอ้น้องสดปูสาดแล้วครับนั่งรอน้ำบกครับประเทศนี้มาเด้อครับประเทศนี้
อาศัยกุ้งนี่ แต่ว่าพ่อก็ว่ากุ้งมันสิสาให้ลุงเพิ่นก็เอาว่า
ใครอยากได้อั่นผู้บ่าว <laughs> เอาฝากเบอร์โทรไว้นะ
อืม
อันเบอร์โทร เปลี่ยนใหม่อยู่ครับท่านได้ซื้อ
<laughs>
อืม
ซิมมาใส่อยู่โทรศัพท์มันห่าง
สุดยอดครับบรรยากาศมอไซค์ก็ขี่ลงมาฮอดครับแต่รถใหญ่ต้องรอก่อนช่วงนี้มันเป็นหน้าฝน
เออมา สว่างเนี่ย
สว่างครับได้การมากเลย
อืม
มีหมกเงาะให้กินครับฤดูนี้ผักหวานบ่ขาดพืชผักเต็มสวน รอบนี้มีป่าพร้อมรอบนี้สุดยอด
มีปลามีผักหวานมีแนวอยู่แนวกินสมบูรณ์ได้อล่ะเอ้ยเออ
โอ้ยพ่อตัดถิ่มเป็นหยังครับผักน้ำนี่
มันปรุงใหม่เนี่ย
ผักน้ำ
เออ
งามกว่าเก่าอ่ะ
โอ้มันปรุงใหม่
ผักน้ำ อันนี้พ่อถางใบออกเทศเป็นการเกษตรการส่งตลาดเออส่งเขาส่งตลาดแล้วล่ะ
ขายอะไรคือกันเด้พ่อเนาะ ครับ
พ่อเขา
ผักนอกผักน้ำจั่งซี้ขายได้
พ่อไปส่งตลาดเด้
ครับ
ผักซุ่มนี่คือว่า
นี่ครับคนสิทำตามจักหน่อยนี่แต่ว่าพื้นที่บ่มีน้ำหมุนเวียนจั่งซี้เนาะ
ส่ง อืม
พื้นที่บ่เหมาะครับถ้าก็พยายามสิเฮ็ดอยู่ครับ
พี่เนาะ ได้คือเก่าเจาะน้ำเอาพี่
เจาะน้ำครับ
เออแม่นแม่นแม่น
มีโครงการอยู่กับพี่สาว
อืม
สิลงปลาผักหวานว่าซั่นพี่สาวเห็นอยากได้อยู่
คุณครับ ปลาบ่อน หวานกับปลาอั่นปลาเกษตรน้ำ
อืม อืม
แล้วก็ผักกาดจองเดี๋ยวสิไปเก็บครับจักหน่อยก่อนช่วงนั้น
เออ มันจองผักหยังล่ะ
โอ้ สุดยอดครับเดี๋ยวไปเบิ่งจักบาดก่อนนะพ่อ
เออ อืมไปไปไป อ้อมไปเดินไป
ดึงมาไว้ถ้ากินกับตำบักหุ่งนะพี่ผักกาดจองใหญ่ไหม
เออ
โอเคไปเห็นก่อนไปสาดก่อนเดี๋ยวมาเก็บผักก่อน
อืมอืม
สวยสวย ไปท้ายนี่ครับผักแพรว
แม่น
โอ้บกข้าวเดียวหลายตัวนี้พ่อนี่
บ่ได้บ่ทันได้โดนหรอกละบ่ทันได้โดนบ่ทันได้คำเด้ จักน้อยเขาก็บก
พี่เก็บจั่งใดผักอัน
เดี๋ยวอาจจะบอก
ผักพายใหญ่เรา
ก็ยังเก็บอยู่เลยเด็ดเอาเด็ด
ผักพายใหญ่ครับ หรือว่าผักกาดจอง
อันนี้ ซอใบครับ
อ่อนๆเลยพี่เอาแต่อ่อนๆเลย
อันนี้ซอดอกครับนี่ จอดอก
กินได้เบิดถึงอันใบอ่อน
อืม
ครับกับซอดอกมัน จั่งสิมันใหญ่แล้วบ่ได้นี่คือจั่งพี่ซันเด็ดนี่ครับพอดีงามเลยนี่
ขั้นจองพอ
สุดยอดกินกับข้าวปุ้น
นี่
เออ
เอาไปลวกเลยครับ
ครับ
เอาไปลวกกิน
เบิ่งแหน่มีแต่อันใหญ่ๆงามๆอันนี้ก็ผักกะแยงเดะนี่
อืม อัน เออผักกระแยงกันนี่
ครับ
ฮะ
สุดยอด ครับ เด็ดออกจั่งซี้เลยกินสดๆก็ได้ครับผักพายใหญ่
ใช่
ผักเกษตรน้ำมันอั่วบ่พี่นะ อุ้ยสิเก็บเอาผักเกษตรน้ำไปผัดลองเบิ่งแต่บอนหวานนี่เฮ็ดจั่งใดกินพี่นี่
บน แต่เขาบ่ถนัดว่ามัน
แกงเด้เนาะ แกงคือ
เขาเฮ็ดบ่เก่งมันคันคอ
บัวนี่ โอ้อันนี้เฮ็ดบั้งไฟได้เดะนี่พี่นี่ นี่
งาน
หญ้านี่แหม หญ้าหยังก็มอด
ครับ
คือจั่งไหลคือผืน
ที่ยัง
ถือหน่อย
ผือน้อยนี่นะครับเฮ็ดบั้งไฟได้เดะนี่
แม่นอยู่
แม่น ลองเบิ่งกันนะ
เฮ้ย
ไฟหมื่นพู้นเดะใหญ่ปานนี้ <laughs>
มื่นไปแล้วบางอย่าง
ล่มแล้วครับงานพี่สุดยอดผักเกษตร เดี๋ยวสิล่มทับกล้องอีกครับงาน <laughs> บ่ตัดต่อเลยถ้าเบิ่งครับโอ้ เล่นตมก่อนหมู่เลย บ่เป็นหยังครับ
แม่นบ่
นี่แหละครับวิธีเฮ็ดบั้งไฟเล่นภาคอีสานเราแต่ก่อน ถ้าอยากได้หลายอันก็เอามาใส่หลายๆอันแล้วก็พับลงมาเรื่อยๆเอาอันนี้บั้งเดียวนี่ ปากกัดปล่อยใส่เข่าบัดทีนี้ตกฟุบโลดเนี่ย พอแล้วทีนี้ปล่อยโชว์น่ะกัดออก เอาละ
แม่นอยู่ว่าเขาดีดเอาได้แล้วจังตกไก่
ว่าต้องดีดห้ามขี้โกง
<laughs>
<laughs> โว้
เย้ย
ยคนบ่เป็น
บ่แม่นนี่
เอาไปเอฟเฟกต์นำ
คนละหยาครับ
คนละหยาผมเลยบ่ดีดมันนั่นแหละ
ไปเอฟเฟกต์นำดีตรงเลย
เสียชื่อเบิดดีดเอาว่าซั่นเพราะมันอยากดีดเอาแล้วแหม
มันบ่เป็นกันมันแตก
อ่อนๆพี่บ่อึดบ่อยากผักเกษตรน้ำ สุดยอดเลย เฮ็ดจั่งใดกินสดอันบอนหวาน
ฮะ
แกงใส่ปลาได้อยู่บ่
ได้
บ่
เดี๋ยวสิเดี๋ยว
แต่มันเป็นรกๆเนาะคันผักซุมนี้หลายขึ้น
แม่น
ผักอันนี้ก็กินได้เดะพี่ซันนี่ นี่แหม เอิ้นผักอิหยังครับนี่นี่ แม่นบ่รึกินได้บ่รึนี่
บ่แม่นผักบ่แม่นผัก
บ่แม่นผักบ่
คล้ายๆกันอยู่คล้ายๆกับผักอะไร
คล้ายๆผักกินได้แต่บ่แม่นครับ
ผักกระเจียงนี่ยัง
มันสิหอมถ้าผักกินได้มันสิมีกลิ่นหอมหินเลย เกือบดีดใส่กันแล้ว <laughs> แหมผักกะแยงเบิดล่ะอยู่หั้นครบเบิดนั่นล่ะนั่น
แม่นนี่ครับ ใช่เลย
บ่ใส่จั่งใดเต็มหนองอยู่พี่ <laughs> โอเคครับไปเบิ่งปลาดีกว่าไปนั่งเป๊ก
นั่นครับ
บรรยากาศครับอาทิตย์
แล้วก็ดับ
สุดยอดครับ เยี่ยมมากเลยบรรยากาศ นี่ครับผักที่ซันเก็บมางานผมได้อยู่ดอกหนึง <laughs> นี่ น้องมอดได้อยู่3ลำ ยังเก็บใหม่ครับ
เดี๋ยวว่าแค่พ่อกินครับเสียดาย
เนี่ย เดี๋ยวมันจะเหี่ยวก่อนโอ้ยมาสิบงอครับ ครับสดๆจากสวน อึ๊บ
โอ้คุณดิว่าแต่นั่น นายพานจนนั่ง
<laughs>
จะนอนนายพานเนาะ
คนหาปลาเขาก็ยังเถียงคุณ
เออ
โอ้ยบรรยากาศสุดยอดมากครับผม เนี่ยผมก็แก้มเราก็ สุดยอด นี่ครับน้องที่ผมว่าจะมีป่าหลายกว่าน้องไต่
มีใหม่ใส่
มันมีใหม่ นี่ครับระวังล้อน้ำรถครับ นั่ง ถาครับผม สดกับปิงน้ำอยู่ปิงสดจับอยู่ขานั่น
ฮะ
<laughs> พิงเว้ย
บ่กล้ากินเลือดผมหรอก
<laughs>
อย่าไปเว้า
โอ้ขึ้นเลยเว้ย
เอาว่าบ่กล้ากิน
มันเลยกันว่า
เพื่อครับวิสันเก็บหอยถาแล้วโอ้สุดยอดน้ำรถนี่หลายๆพี่หลายๆ ไปฝากพี่พีชน้ำ
อย่าไปเว้าล้อมันเด้มันยันอย่างนี้
<laughs> บอกครับ อันนี้ไอ้โรยครับผม
บึกสด
นี่ครับ
ย่านบ่อยเลยเนาะอื่น
กำลังลดน้องนี่ลดเร็วกว่าน้องเทิงครับแต่ว่าน้องบนนี่สิมีป่าครับน้องนี่เพราะว่าไม้มันหลายมันมีหม่องอยู่
น้องนี่มีอยู่นี่
ครับ
คุณบ้านเหรอ
ปลาดุกปลา
ครับ
เลยไม่เก็บหอยเลย
เอาแต่ตัวใหญ่นะครับกับปล่อยไว้คือเขา โซ่เบิ่งปูจักตัวนะมอดเลาะ นี่บ่
เอามันแต่งมามันทีเดียว
แมน
อันเดือนอันต้องเป็น
จับโซ่ก่อนนะ ให้เห็นจังว่าโอ้หอยหลายอีหลีครับหอยเชอรี่
เป็นน้ำดึกที่พ่อ
น้อยๆว่า
มันมีแต่หน่วยยังไง
แต่หน่วยใหญ่เลยหอยหลายบัดนี้
หอยปัง
เอาไปเฮ็ดเงี้ยปลาไหล นี่ปลาไหลอยู่บ่สดอยู่นี่
หลายอยู่เด้
บ่
หารูมันเลย
หารูเลยบ่ โอ้ยมดแดง
มันแดงว่ากัด
ครับ อันนี้เดี๋ยวก็ลงหาครับเดี๋ยวนั่งถ่าน้ำรถก่อน
อันพวกหูมันบ่ได้ใส่
อันนี้รถล่ะ
<laughs> ตอนเหลารถแล้ว <laughs> จิบเงาะถ่าครับ
คือดีนี่มัน
หวาน เจ้าสะพานเพิ่นขาดแล้วครับหักแล้วสะพานเพิ่น
น้ำหนักเกิน
<laughs> แต่ว่า เป่งประมาณจากครึ่งชั่วโมงแล้วครับเห็นปลาขี้เดือดตัวเดียว <laughs> รอเบิ่งกัดเรื่อยๆครับผม
ซ่อมเบิ่งดีเด้อ
เดี๋ยวก็เผยโตครับปลาใหญ่
แต่มันอยู่ตรงมันก็จะหมุนลงไปในกลางลงปืนลงไปหาน้ำที่ต่อ
คันมันมีปลาให้ใครอยู่
ตอนนี้ยังไม่เห็นวีแววปลาครับเดี๋ยวนี้ <laughs> โอ้บ่เปลี่ยนกางเกงหรือบ่สดอยู่นี่
ฮะ
เปลี่ยนกางเกงแหน่
ท่านได้มาเลยครับคุณเมนูครับเมนู
ปาดโธ่
กางเกงทำงานอยู่แล้ว
ไหนล่ะครับเมนูเขา บ่พลาดอยู่แล้วครับหอย เมนูหอย มักอยู่บ่สดหอย
มัก
บ่หวานบ่มักจำพ่อบ่ได้เมียเที่ยละแม่งบ่มัก
กิน ได้ทุกอย่าง
บ่ <laughs> คนละหอย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวหารถก่อนครับ เดี๋ยวน้องมอดไปชมเห็นปลาลูกคอกอยู่ก็ปลาลูกคอก โอ้ตดแดงว่าต้องมีปลาคอครับ
ฮะ ไหนหมดเลย
แต่น้องนี่บ่พลาดอยู่แล้วไปล้างตีนว่านั่งเป๊กกอทาก่อน
ตาไล่แล้วตาไล่แล้วที่นี่
หลายไร่แล้วโอเค ได้หอยเต็มคู่แล้วครับมีเมนูรองรับแล้วมื้อนี้
มีปลาเอาหอยนี่ละเฮา
นี่ครับ บ่พลาด บรรยากาศกำลังสิค่ำครับผม แต่เวลาบ่ทันได้ เอาแต่16:53เอาพี่ แก้เหนื่อยครับผมเย็นๆ ได้ยัง ได้อีปูโอ้เหยียบหอยโชว์พร้อม
โมเมน
<laughs> บ่แม่นปูครับแม่มันสิบ่ไต่ออกบ่
ผู้หนีบอีปีอยู่บ่
พุ่นเดี๋ยวไปใส่กระซังพุ่นพี่เอากระซังมาให้น้องเขาเนี่ย โอ้ได้ปูอยู่เว้ย
มันติดปลามันติด
ติดก้นข้าก้น
มันติดปลาไง เต็มกำมือเลย
เป็นรอบกลมเนาะ
ยอดมีสองเมนูที่สองมาแล้วครับปูครับ โอ้ยหาปลามาปนใส่ที่นี่กบก็ได้
เรื่องที่สองปนปู
เออแม่น หน่อไม้ได้หลายไปที่เนาะพี่
เพิ่มน้ำใหม่ต้ม
เดี๋ยวหน่อไม้ห่วงมาต้มไว้ก่อนพี่ไป
อ้อปลายังวะ ปลายังบ่นวะ
มีอยู่เด้หมอดว่ามีอยู่ตัวหนึ่ง
มันจะลอยลงไม่ปลา
ครับบรรยากาศโอ้ป่ายูคา สดแก้เมื่อยก่อนเนาะ เย็นๆครับผม
แห้งกินบ่เป็นอยู่
<laughs> แหละ เดี๋ยวเจอว่าของแท้ห้องหน่อยครับนี่40
ก็เดี๋ยวมัน เพราะว่าอยู่หนองกรุงหลายเด้
อยู่ นี่ขูดลงอีก
แต่ตั๊กแตนตอนนี้ตั๊กแตนออกเลยเด้พี่ท่าน
มองนี่
นี่ปลาตั๊กแตนมาครับรอบนี้
ปลาตั๊กแตนท่านได้เกิดพ่ออยู่
บ่ ปลาข้าวโพดพี่นี่เด้
ท่านได้เห็นว่า ปลาคนมันก็แห้งเลยไหม
แห้งแล้วบ่ ตอนนี้มีตั๊กแตนกำลังออกตอนนี้เออ
แม่น ตะกแตนออกหลายอยู่
เมื่อคืน
สุดยอด
ได้กินก็เจ้าซื้อมาทอด จานน้อยๆร้อยนึง
เป็นไงพ่อเห็นปลา
มันแต่พ่อนุ่งเสื้อกางนี่
แล่นจักตัวแล้วบ่ครับเห็นปลาจักตัวแล้วบ่
โอ้โตบักใหญ่หนึ่งเรียน
<laughs>
ย่านนี่
โอ้พ่อซุ่ม สุดยอดเลยพ่อ แต่ผมถามน้องสดบางยานเป่งอาทิตย์บางยานเฮ้ยเป่งดูโหด
ได้ยิน
แต่ว่าบ่ได้ปลาจักตัวแม่นบ่ครับ
เสียงปลาไง ได้ยินเสียงปลาไงมันบ่อน มันแบบมีลูกนะ
คือพอกัดแล้วที่นี่ได้กุ้งแล้วพี่สั้นมาที่นี่เออได้กินกุ้งแล้วครับมาที่นี่ มีกุ้งบ่พ่อนี่
มี
โอ้มีอยู่ครับ
เยอะเด้
แต่น้องนี่มีปลาลูกคอกครับ
ถ้ามันกรุบอยู่ในหนองนี่บอกเลยบ่รู้แหเมื่อวานนี้
<laughs> แม่นอีหลีมันบ่มีอันเหอะเลยเนาะนี่พี่นี่
ว่าลงไปงุ้มเลย
สบายเลยนี่ น้ำบ่เลิกพร้อม สุดยอดครับเดี๋ยวสิก่อไฟครับจักหน่อยน้ำบกก่อนนี่แหละครับคืนนี้สิ กินกันอยู่นี่แหละครับบรรยากาศรอเบิ่งครับผมเตรียมของออกมาเรียบร้อยเบิด ต้องขอบคุณสถานที่น้องเขาอีกแล้วครับ เสียสดครับเสียสดขาดแต่แฟนอย่างนี้ขาดแต่คนรู้ใจ หาผู้สาวอายบางคนเด้อบ้านมีบ่ เด้
มันก็บ่ติ่งขี้แห้งได้ปลาเลย
พอเพิ่นมากินเหล้าพอมากินเหล้า
ผมแก่คุยกันไป
มา
เอา
พี่สั้น
ไปโทษกันไป
พี่สั้นจะไปเสียอยู่นี่ เอา ซ้ำมาผู้เดียวพี่พิษบ่มาบ่พี่มื้อนี้
โทรมาอยู่ครับ มาสิมาอยู่
น้ำหาอยู่เด้อ
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
หาโมง
ไปพี่ไปทักน้องใหม่ยังนอกกันนะ
เอาหอยนุ่งเอาก่อน
มาเป็กนะพี่เดี๋ยวของไอ้ไม่อยู่ อยู่ให้เจ้าของพื้นที่ผมเด้อ มาทนแก้วมากันนะ กินภาพ เป็นสิ่งที่ดีครับสวยงาม
จับปลาเลยบ่เนาะ
<laughs>
เศร้าถึงแน่บ่ถึงแน่ก็เศร้าไปเลย
ใส่เกลือลงหมดไว้ เดี๋ยวสิเบิ่งโอ้มีต้นไข่ความพี่สั้นว่าต้นหยังกว่าพี่
กกไข่นุ่น
กกไข่นุ่นครับ
กกไข่นุ่นแล้วแต่ชื่อครับ
<laughs> บ้านผมเอื้อนแต่กกไข่แล้วนี่ครับใส่ออมหนูครับโดยจะใส่หลายได้ครับไม่ไผ มีใบเพียบางพี่สั้นว่า
ผมสักกี่ดีเพราะมันตกลงสางครับ
<laughs>
โอ้
นี่ครับ
ใส่หน่อยครับ
เพิ่นบ่ได้ปลูกนะครับไผ่อันนี้ก็เลยเกิดเองครับ น้องหวกนี่แหละครับตาน้อมที่หายากมันนานเกิด
พอในเด้อเอาโลดเพิ่นว่าบ่แพงดอกว่าซั่น
ครับบงใหญ่ครับสุดยอดนะครับนี่ หักมาพี่หักมา ครับ ผมสิเผาไปซุปครับ โอ้ย
นอนนี่ก็ให้รถนี่
เอาแต่นอทุ่มซุปได้พี่
เอา
นั่นแหละนอผ้าผมหล่มนอนี่ละนี่งามกูเว้ยมึงเนี่ยโอ้โห อวบอันกูมูเนาะมักใส่นี่เนาะเพราะเราพี่หลายแล้ว
น้ำไม่บง
ครับผมบงใหญ่ครับ
บงไง
สุดยอด
เขาก็จะซุปก็ได้ครับ
แม่นครับ ทำเลหมองนางกินเหล้า
ไม่สมนะครับ
แม่นน้องไม่สมครับเกินนึง ต้มก็แซ่บคือกัน
เผาดีๆซุปแซ่บเด้อล่ะ
ครับ
ช่วงนี้เขาต้องกินก่อนครับเพราะว่า
<laughs>
คนพอเรารอย่ามมันคุณเขาจะออกไปจะเอาตอกเขาครับ
แม่นอยู่
เขาจะจงไว้ครับตอนนี้เขากินไปก่อนอยู่
ถึงยามเฮาก็เอาไว้เถอะตอกเขาตอกหยังไป
ครบอีหลีพ่ออยู่นี่
เออ
หน่อฮวกนี่ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติครับตามคลองนี่เลยเต็มไปเบิดเลย
ตามธรรมชาตินี่ล่ะบ่ได้ปลูก
แม่นครับ นึกว่ามันปลูกไว้ครับนี่
บ่ได้ปลูกตัวล่ะ
กำลังสิขึ้นเด้อพ่อเด้อแซ่บแท้เด้อหน่อไม้ฮวกนี่ครับนี่กำลังสิขึ้นครับ
กำลังสิเริ่มทยอยขึ้นไป
แม่ผมหมกเอามาฝากอยู่สองหมกเมื่อกี้นี่เดี๋ยวพ่อก็ได้ซิมครับ
แม่นอยู่
<laughs> พอดีเอามาฝากพ่ออยู่สองหมกยายตึงหมก
ดีล่ะดี
นี่แหละครับหน่อไม้ฮวก
ฮอดคิดถึงกันมาเลย
ครับ
คือว่าพ่อว่าแม่นั่นล่ะให้มาหากันคือเก่าเฮานั่นล่ะ
ครับ พ่อก็ถามหารู้จักอยู่พ่อเพิ่นก็ว่าอยู่
แม่นจ้ะ
มีโอกาสก็แวะไปเยี่ยมเลยพ่อทางพู้น
ค้าขายตลาดนำกัน ลุงเจริญตะกี้เพิ่นก็
มีคมรู้จักดี
ประจำล่ะ ไป มาหลายปีแล้วล่ะแล้วเพิ่นก็ได้
ครับ นี่พี่เอาอยู่บ่หน่อนี่ แซ่บอีหลีหน่อฮวกนี่
เอา
ใหญ่เอาโลดหน่อนี่มันสิ
บ่มันพอกระเทินหนอหวกมันต้องยาวๆเด้
เอ้ยพอได้
แม่นมันต้องหน่อยาวหน่อฮวก
มันต้องเพี
ให้มัน
ครับ
ยาว
ยแปร
เขาเจ้าสิบ่เอาหน่อน้อย
เติบ
เป็นแขน
ครับหน่อฮวก
พอดี
พวก
ประมาณนี้เพราะมันอ่อนไปเบิด
หน่อไม้หน่อหวกต้นเป็นแขน
แม่น เขาเอิ้นนอหวกล่ะ
ครับ
ไปเฮ็ดแบบหน่อไม้อัด
แม่น
นอนให้อัดนอนเฮา
ตอนมันกัดอะไรมันบ่มาก
โอ้ยกำลังขึ้นเลยแต่หน่อกำลังสิงามขึ้นโป่งมาเรื่อยหน่อฮวก
เพราะว่ากุ้งเฮานี่ ใส่ตรงไว้โอ้ยฝนคือต้องเสียวอยู่เรื่อยเนาะล่ะ
นี่ครับ มันเป็นน้ำไหลมาจากเขื่อนครับเรื่อยๆครับบ่มีเบิดน้ำพ่อ สุดยอด
ทางก็เปิดไว้นะครับ
เปิดไว้
เปิดไว้จังซี่แหละ
พื้นที่สุดยอดอีหลีครับ
ฝนมันพายุมันเข้าอยู่เขาจะมาตัดน้ำใส่ก็ได้คันเฮาบ่ได้ฝาใหญ่
แต่ย้าน แต่ปลาไหลลงนำมันน้ำนี่ล่ะครับ
กุ้งแล้วล่ะกุ้งพอได้กินอยู่เด้ แต่ทางมันว่าสาธุเจ้าก็กุ้งไว้ได้กิน
มันขอน มันขอนเขาจะเอามือปัดเอาใส่วิงเอาพ่อ
ก็มันขวัญเฮาคันขวัญเดี๋ยวเสียมีวิธีเอาดอกล่ะ
พอได้ก้อย โอ้ยมีเซียนห้วยซันมาอยู่ต้องห่วงครับนี่ต้องห่วง
เพราะพ่อก็เคยสาประจำมาแล้วสาน้ำสา
เดี๋ยวก็ได้กินครับซ้ำกุ้ง โอ้เห็นปลาซี่บอกกันแล้วครับพ่อ
มันมาแต่ฝุ่นมันมาแต่ผมเห็นมันมาแต่ฝุ่นหมู่น่ะ
เออ
ครับ
หมูปลาลูกคอก
ปลาลูกคอก แต่แม่มันบ่อยู่หรอกแม่อยู่ในพู้นในป่าผักหนามพู้นโอ้
หาดีหาหยังไปแต่อันนั้นเนาะมันก็สิได้คือเก่าล่ะ
ครับ
ได้ เดี๋ยวได้กินเฮานี่ล่ะ
ครับ ยอดแล้วทางนี้ก็ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อนี่ครับยังเอิ้นลูกหลานมา ได้กินนำบรรยากาศจั่งซี้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็สิชวนไปทางพู้นตั่วของหนองผมแฮ่งใหญ่กว่านี้แต่บ่มีคนไปสูบให้
แม่นอยู่
<laughs> สูบเองพ่อแม่มันก็บ่ว่างครับ มันหนองใหญ่มันเป่งจั่งซี้บ่ได้พร้อมครับ
แม่นล่ะทีนี้ ลงไปหากันคือเก่าล่ะพ่อก็ได้
ครับผม เดี๋ยวผมได้ไปเฮ็ดเกษตรเลาะนั่นก่อน
ย่านก็ได้ก็ไปเรียนไปหายามกันคือเก่านั่นล่ะพ่อก็ได้ สิเฮ็ดจังไดนี่โอ้ยบ่
ซันสิสาครับ
บ่
เอาแหน่ลองเบิ่งจักบาทสองบาทแหน่สิว่าสมัยเก่าเฮ็ดแบบนี้ครับ
สิเด้อ
โอ้ยเซียนห้วยซันเนาะ เพิ่นไปขันหนองสาประจำครับแต่ก่อน
เออ เออ
ลองลองลองเลย
เออทางพู้นเมียก็จับหวิงไว้เด้ทางพู้น <laughs> <laughs> สัตว์ใส่หวิงมาที่นี่จวกจวกคุณ
เออคนเคยสาป่าประจำ
ป่าบ่มีกับตา
แมนครับ <laughs>
ป่ามีกับตาใส่กัน
เอา
เริ่มสาดขึ้นสูงใส่หวิงเรื่อยๆถือกันมาที่นี่ให้กันมาที่นี่มีหัวตาครับว่า <laughs> เปียกมาที่นี่
เอาบาทนี่ ผ่าน
เดี๋ยวเปลี่ยนที่เปลี่ยนยุคกันครับ Luk Esan ที่มาทำนี้
เรื่องกัน
ผู้ละหาคู่ผู้ละหาถัง
Luk Esan โอ้ Luk Esan ได้ครับได้
พ่อมึงก็สิว่า ให้พ่อมึงพ่อกะสิ
เดี๋ยวกันขันปิ้งกันตัวไปตัวมัน
ไหนพ่อ
พอสามึงอะไร
โอ้โหพ่อจะเอานะเอานะครับ
โอ้อยากลองเบิ่งเตะ
นั่นพอกินฮอดสมัยเก่าแล้วเนี่ยบอกงานลองเบิ่งแล้วครับ แต่ว่าสมัยแต่ก่อนนี่มันเป็นอันคันโซ่เนาะพ่อแต่ก่อน
ท่านโซลาสมัยแต่ก่อน
ครับ
จะตาอะไรกูเลยเด้อจะว่าใส่ผู้เฒ่าใหญ่อีกอ่ะ
เขาเจ้า <laughs> พอแล้วพ่อพอแล้วสุดยอด
โอ้ยตามกูผิดเลยเว้ย
บาทนี่
แข็งแรงดีตัวนี้
ออกกำลังกายครับ
เดี๋ยวที่น้องซดเข้าเลยนี่
ฮะ
ว่าละว่าละ
เอาเลยเตะ
<laughs> ไหลเรื่อยๆอยู่ครับผม
ให้มัน
เอา
มันเท่าไหร่มันเท่าไหร่เดวิสันนี่
ไหลควันช่วงนี้
สาเป็นคนสาก็ได้
เอา
โอเคโอเค
สาบุละสามสี่ทางจังเนี่ยก็เท่าไหลแล้วล่ะบัดนี้นี่